กราบสวัสดีมิตรรักเพื่อนเลิฟทุกท่านนะครับเพื่อนๆวันนี้พบกับช่องเซียนเป็ดกันอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> วันนี้ก็มีเรื่องมาให้โม้กันอีกแล้วนะเพื่อนๆโอ้ยสุดยอดหวยลาวแตกกระจายกันอีกแล้วนะเพื่อนๆมีใครแตกเหมือนเซียนเป็ดกันบ้างเพื่อนๆมาฉายแสงกันหน่อยเพื่อนๆบอกเลยถูกตัวตรงกระจายตามเลขที่เซียนเป็ดให้กันไปเลยนะจ๊ะโอ้สุดยอดดีใจมากเลยเพื่อนๆโอ้ยก่อนอื่นก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเซียนเป็ดกันก่อนนะเพื่อนๆก่อนที่จะไปรับชมรับฟังโอ้ยสุดยอดของเซียนเป็ดกันนะเพื่อนๆก็มาดูผลหวยกันก่อนนะเพื่อนๆเมื่อวานผลหวยตามนี้เลยเพื่อนๆออกเลขสี่ตัวนะเก้าเก้าสามสี่แล้วก็สามตัวเก้าสามสี่นะเพื่อนๆโอ้ย สองตัวบนก็สามสี่นะเพื่อนๆสองตัวล่างมาคู่นะเพื่อนๆเก้าเก้าไปเลยโอ้สุดยอดจริงๆ โอ้บอกเลยถูกตัวตรงนะเพื่อนๆเมื่อวานเนี่ย ก็ก่อนที่จะเข้าไปดูโพยที่เซียนเป็ดถูกนะเพื่อนๆมาให้ดูเลขที่เซียนเป็ดซื้อกันไปก่อนนะเพื่อนๆโอ้ยไม่ได้ซื้อเยอะมากมายนะเพื่อนๆเมื่อวานลงทุนไปรู้สึกว่าประมาณ พันแปดร้อย ได้นี่แหละเพื่อนๆซื้อตัวร้อยคูณร้อยหมดเลยนะเพื่อนๆก็ตามนี้เลยเพื่อนๆโอ้ยสุดยอดจริงๆ โอ้ ก็มาดูอันนี้กันเลยนะเพื่อนๆมาดูโพยที่เซียนเป็ดซื้อกันไปเลยนะเพื่อนๆ โอเคนี่คือโพยที่เซียนเป็ดกดซื้อไปนะเพื่อนๆเมื่อวานนี้โอ้ยหน้าแรกนะหน้าแรกมีแต่เสียกับเสียนะเพราะว่าเลขสองตัวไม่ได้ใส่คู่เลยนะเพื่อนๆแต่ให้เลขเก้าไปนะเมื่อเมื่อวานนะเพื่อนๆโอ้โห มีไม่ได้ซื้อสามสี่ด้วยนะเพื่อนๆเสียดายมากไปเน้นเลขห้าซะเยอะเลขห้าเลขสี่ซะเยอะนะเมื่อวานก็เลยพลาดเลขสองตัวไปนะเพื่อนๆก็เลขสองตัวที่กดซื้อไปก็มีห้าสี่ห้าเก้านะเพื่อนๆ เอ่อเก้าห้าสี่เก้าอะไรประมาณนั้นนะเพื่อนๆเสียดายมากนะเพื่อนๆ พลาดเลข อ่าสองตัวไปทั้งๆที่ให้ไปครบทุกเลขเลยนะเพื่อนๆโอ้เสียดายแต่ให้มาดูหน้าถัดไปนะเพื่อนๆหน้าที่สองตรงนี้นะลำดับที่สิบเห็นยังเพื่อนๆเก้าสามสี่เพื่อนๆถูกตัวตรงเลยเพื่อนๆหนึ่งร้อยนะเพื่อนๆโอ้ยโอ้ยได้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เลยนะเพื่อนๆสุดยอดไหมล่ะ ดีใจมากๆเลยเพื่อนๆตรงนี้ห้าสี่เสียนะเพื่อนๆสี่ห้าเสียห้าเก้าสามตรงนี้เสีย แล้วก็สี่ห้าเจ็ดก็เสียตรงนี้แล้วก็มาได้โต๊ดด้วยนะเพื่อนๆว่าเซียนเป็ดซื้อหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยไปนะครับเพื่อนๆก็ได้ถูกโต๊ดมาอีก อ่าหนึ่งร้อยบาทได้รับเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย อีกนะเพื่อนๆสุดยอดไหมล่ะโอ้ยก็รวมๆแล้วก็รับอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่ได้เนี่ยประมาณ เก้าหมื่น ได้นะเพื่อนๆโอ้เก้าหมื่นนิดๆนะโอ้ยสุดยอดถือว่าคุ้มมากๆลงทุนไป หนึ่งพันแปดร้อย เองนะเพื่อนๆว้าวสุดยอดจริงๆ โอ้ยดีใจดีใจ อยากเห็นเพื่อนๆในกลุ่ม แตกปังๆแบบนี้กันบ้างนะเพื่อนๆใครที่แตกปังๆก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะเพื่อนๆจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆด้วยนะเพื่อนๆโอเคสำหรับวันนี้ก็มีอยู่แค่นี้แหละเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับเซียนเป็ดเดี๋ยวเซียนเป็ดจะปักลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะเพื่อนๆเข้าไปกดเล่นกันได้เลยนะเพื่อนๆโอเค วันนี้ก็มีแค่นี้แหละเพื่อนๆขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆมาปังกันต่อนะเด้อเด้อ บายบายจุ๊บจุ๊บ